แล้วถ้ามันได้ทุกวันอ่ะวันละเจ็ดร้อยก็ถูกแล้ว ไม่ต้อง นะ เออ ไม่ต้องเอาวันละหกเจ็ดร้อยก็ได้เอาวันละ สี่ห้าร้อยก็ยังดีเอาของมันได้ เออก็เล่นทุกวันนี้ เก็บวันเออเก็บวันละ เก็บ เก็บวันละสองร้อยสามร้อยก็ได้นั่นน่ะ กว่าจะถึงสิ้นเดือน ได้ปะล่ะ เออ พรุ่งนี้ ก็ พรุ่งนี้ว่าพรุ่งนี้เขา เย็นเขานัดซ้อมกันด้วยไงที่โน่นไอ้เพราะคลองสิบสามสุเหร่าสัมพันธ์บ้านบางกิ๊บ เพราะว่าอยู่สีเดียวกัน เออซ้อมฟุตซอลเออ เขานัดกันสี่โมงเย็น ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย ฮะ สุเหร่าสัมพันธ์ไงที่ว่าเราไปที่ว่าบ้านแชร์แถวแชร์หมานอ่ะ เออสุเหร่าสัมพันธ์อ่ะ ไม่ไม่ไปไปเออไปซ้อมไปซ้อมเออไปซ้อมดูว่าวางตัวกันว่าใครจะเล่นอะไรยังไงไง เด็กๆมันอยากซ้อมกันพวก นะ เราก็ไปดู เผื่อได้ลงบ้างเออ จะได้จะมันจะได้วางตัวกันถูกไงว่าใครจะเล่นอะไรยังไงไง เดี๋ยวว่าว่าจะไปดูหน่อย เอาน่าจะมีแล้วคู่ละร้อยกว่าบาท สองร้อย ยางอะไรวะ
กล้องตัวที่หนึ่งทำงาน
ต้องหาพื้นที่มันเหนียวไงรองเท้าฟุตซอลมันเป็นสนามปูน
กล้องตัวที่สอง
เป็นสนามหญ้า ว่าหรอ
กล้องตัวที่หนึ่งทำงานผิด
ฮะ